สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ตอนนี้มาอยู่ที่เพรชมายา ตอนนี้ สิบสอง สิบสอง ภาพถ้าตัวการ์ตูนดังที่ที่เรารู้จักต้องอยู่บ้านกักตัวเองจากโรคระบาดหรือจะเป็นโควิด พวกเขาจะทำอย่างไร <laughs> ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยเขาจะอยู่ จะอยู่ด้านนอกไปเดินเล่น ทำเป็นตลกใช่ไหมแต่ก็นี้เป็น โควิดก็ผมนะ แต่ถ้าน้องๆทุกคนจะเป็นโควิด ไม่รู้จะหาตอนไหนนี้ต้องอยู่กักที่บ้านครับ ซึ่งถ้าตัวการ์ตูนเนี่ยมันจะกัก ได้อยู่บ้านได้อย่างไร ไปเลยกัน ไปชมกันเลยครับ มาเดี๋ยวอธิบายแป๊บในช่วงเวลาที่ต้องกักตัวเองอยู่บ้านเพื่อปฏิบัติตามกฎของ Social Distancing คือช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่ายอย่างสุด หลายคนเลือกที่ใช้เวลาเหล่านี้ไปกับบันเทิงรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าเล่นเกมชมซีรีส์หรือทำอาหาร แต่ถ้าคุณศิลปินที่ มีไอเดียบรรเจิดคุณอาจจะวาดสร้างสรรค์ผลงานแปลกใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับการกักตัวเหมือนเธอคนนี้ ลินดา บาเดล่า ศิลปินชาวฝรั่งเศสผู้ชื่นชอบในการวาด อ๋อ ที่ที่วาดการ์ตูนก็คือลินดาใช่ไหมมันเป็นชาวฝรั่งเศสนะ ที่เขาวาดการ์ตูนล้อเลียนในตัวการ์ตูนดัง ตัดสินใจในวาดภาพการ์ตูนที่แสดงให้เห็นว่าตัวการ์ตูนจากเรื่องต่างๆ จะใช้เวลา ว่างในช่วงกักทำอะไรแก้เบื่อบ้าง และนี่คือผลงานทำที่ มีผู้ติดตามเธอบนอินสตาแกรมมากถึงโอ้ สามจุดแปด หมื่นเลยคนเดียว โอ้ my god มาเรามาเริ่มภาพที่หนึ่ง นี่ก็ผมนะภาพที่หนึ่งฝึกสัตว์เลี้ยงของคุณให้เหมือนสปันสปันบ๊อบอ๋อสปันบ๊อบไอ้นี่ก็สปอนบ๊อบครับสปอนบ๊อบ นี่จะเล่นฝึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ ถ้าถ้าในตัวการ์ตูนเนี่ยสปอนบ๊อบจะกักตัว <laughs> กักตัวโรคระบาดโควิด อืม และสปอนบ๊อบไม่มีอะไรทำนะ ต้องเล่นฝึกสัตว์เลี้ยง แม่ดูหน้าขอดีโคตรสบายใจเลยนะ โอเคมาภาคที่สองเรียนเรียนทำอาหารเหมือนบูและมิสเตอร์ซาตาน ไอ้นี่มัน ในการ์ตูนดราก้อนบอลที่ไม่มีการต่อสู้เลยทำอาหารอย่างเดียว <laughs> แหมก็ อะไรวะมันทำอาหารมันก็เหมือนบูส และมิสเตอร์ซาตานไอ้นี่มิสเตอร์ซาตานเลยมา อันที่อันดับที่สามครับฝึกโยคะเหมือนกับฮักอ๋อนี่มันเดอะฮักนี่นะ อ๋อนี่เดอะฮักกำลังดูการออกกำลังกายทำตามในคลิปใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรมา สี่ออกกำลังกายกับลูกชายเหมือนโกคู <laughs> แหม ออกกำลังกายนี่นะ ไม่เอาลิ้นชักตู้เสื้อเอ้ยอะไรว่าเครื่องซักผ้าแล้วก็โต๊ะ แหมลูกชายนี่นั่งดูโกคูเล่น เล่นกายกรรมออกกำลังกายเฉยเลย เอามาอันดับที่ห้าครับ ถ้าที่บ้านเหมือนจอเยอะคุณอาจจะดู Netflix พร้อมกับหลายเรื่องแบบแบทแมน โอ้ยนี่มันแบทแมนดูภาพยนตร์แบทฟิลิกเฮ้ยไซตามะเฮ้ยไซตามะก็มาด้วยเลย แล้วก็ The Flash ก็มาแล้วก็การ์ตูนเรื่องต่างๆ อันนี้ผมอะไรวะการ์ตูนอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักนะขอไป ผมไม่รู้จักเลยนะมา อืมเล่นโปโป๊กเกอร์หรือบอร์ดเกมเหมือนกับซาโตชิและปิกาจู อืมนี่มันโปเกมอน <laughs> เหมือนในอะไรเหมือนอะไรวะ บอร์ดเกมบอร์ดเกมเหมือน ซาโตชิเล่น เล่นไพ่อะไม่ดิไอ้นี่เหมือนเล่น คาสิโนชัดๆอ้อปิกาจูไม่เล่นเลยเหรอมาต่อสู้กับโควิด แหมมา อันดับที่เจ็ดบิ๊กบิ๊กคลีนนิ่งบ้านตัวเองเหมือนกับ The Flash โอ้โหนี่มันอะไรวะ Big Clean จากภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนอะไรวะผมไม่รู้นะ น่าจะเป็น The Flash มั้ง เออ The Flash ประมาณนั้นแหละมาดูสิแบ่งปันข้าวแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆเหมือนกับ Black Widow เอ๊ะ Black Widow ผมไม่รู้จักหนังนะผมไม่รู้จักน่าจะเป็นแบทแมนมั้ง ไม่น่าใช่นะผมไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เลยนะทักทายเพื่อนบ้านแบบเว้นระยะห่างเหมือนกับขบวนการเต่านินจาเอ้นี่มันเต่านินจาเฮ้ยนี่มันตรงท่อระบายน้ำนี่มันอีดนี่หว่า <laughs> ผมไปน่าจะต่อสู้กับไอ้อินมั้งไอ้เต่านินจาเอ้ย แม้ตัวตลก นี่ธรรมชาติเลยนะ นั่งชมวิวทิ้งกับธรรมชาติเหมือน แคทวูแมน แคทวูแมนโอ้ย ไอ้นี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมันก็เป็นภาพวาดนะไม่รู้จักหนังอะไรออกกำลังกายเหมือนซูเปอร์แมนไอ้นี่มันซูเปอร์แมน เฮ้ยนี่มันที่ยกที่ยกน้ำหนัก มันเอาอะไรอะ โอ้อะไรพอ พอกระโดดขึ้นแล้วก็ยกแล้วก็หักเลยโอ้แม่งดูทำหน้าดิโอ้โหแม่งโคตรฮานี่ทำหน้า จากตู้เสื้อผ้าของคุณเหมือนกับลิง อ๋อนี่มันตัวละคร เซลดาไอ้นี่ตัวละครเซลดาใช่ไหม แล้วก็จัดตู้เสื้อผ้าเอ๊ะนี่มัน Nintendo Switch แม่ Nintendo Switch ก็มาเลยวะ เอาโอเค จบแล้วกับ ถ้าตัวการ์ตูนดังที่เรารู้จักต้องอยู่บ้านกักตัวเองจากโรคระบาดที่พวกเขาจะทำอย่างไรครับผมนะแล้ว แล้วทุกคนอ่ะ จะไปหาในเพชรมายาได้ โคตรหาเลยนะถ้าน้องๆจะเป็นระวังนะถ้าเดินออกจากบ้านจะมีโควิดอยู่ต้องเข้าบ้านกับตัวเองเลย แบบถ้าชอบใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำเรื่องเพชรมายาอะไรใดๆต้อง ต้องกราบสวัสดีครับทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านฝูงแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วนะครับไปแล้ว <laughs> เสียหน้าจริงๆเลยนะคุณลูกนี้